สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับ
บ่าวพันศักดิ์สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้บ่าวเบี้ยวกับพานศักดิ์กับสิพาพี่น้องกันมาหาหน่อไม้เนาะครับ
ครับ
นี่นะครับเขาดอนที่เขาเคยเอานี่แหละครับบ่ได้มาหลายมือแต่ว่ากองที่นี่มีต้องให้เขาเจ้าฮ้อนเนาะครับ
<laughs>
<laughs> มื้อนี้ก็สิมาซาเนี่ยครับเขาเจ้าสมมุติมาเช้าเพิ่นก็จะเอาไปแล้วเนาะครับเดี๋ยวมาหาซอกเบิ่งกันเนาะครับ
ครับ
บ่าวเบี้ยวว่าพี่น้องเพิ่นอาจจะจงไว้ให้ดีแล้วครับ <laughs> แต่ว่าพอว่าเดี๋ยวเขามาก็เห็นแล้วนี่แหละครับพี่น้องนอนหนึ่งน้อยเงี้ยนะครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะครับ อืมเข้ามากับพอแล้วนะครับนี่ครับ นอนแหลกแหกมัน แต่ว่าอยู่ข้างดอนมีต้นไม้กระโจฮอน <laughs> ผู้เพิ่นมาเสาเนาะครับเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าก็โอ้หมดแล้วครับ จงไว้ให้บ้าเบี้ยวอยู่ มันนอนแหลกแหกมันเฮาได้แล้วนี่ครับน้อยใหญ่เลย ไปครับ โอ้ งามครับนอนนี่ ไปครับ อืม มันไม่มี นะครับ งามๆเลยครับนอนนี่กันเลย ไปครับ ครับตัวนางเต่างามอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้บรรยากาศในป่าเนาะครับเย็นๆครับมื้อนี้บ่ค่อยร้อนปานใดครับ <laughs> นี่คืออยู่ไหนอ่ะ ไม่เขาเจ้าฮ้อนไม่ไหมยี่ติครับพันศักดิ์ครับ
ครับพี่น้องที่บ้านเพิ่นก็มาหากันเนาะ
ครับนี่ครับเขามาหารุ่นเขาก็ได้คือกันครับ
ครับ
เดี๋ยวเล็มไปครับผม นี่ครับนอนนั่งดิน นอนนั่งเตาไม่นอนนั่งดิน นี่ก็ต้มแซ่บเหมือนกันครับอ่อน นี่ครับหัวตะขึ้นไหม นอนไงเพิ่นเอาไปหมดละ
<laughs> พี่น้องที่บ้านเพิ่นเอาหนอสูงเนาะจงหนอต่ำไว้ให้บ่าวเบี้ยว
บ่เดี๋ยวแต่ลูกน้องใหม่ ลูกน้องใหม่ก็เอาครับอ่อนดีอะ ต้มแซ่บเหมือนกัน นอนนั่งเตา ต้มแก้วกะปินี่คักคือกันแหละครับ โอ้นอนนี่ อยู่กลางกองนะครับ ไปครับ อืมน้ำไม้นั่งดินครับ งามมากเลยครับ อ่อนเลยนี่ นั่งดินมันอ่อนเลย นั่งดินไง
<laughs> วันขาดบ่
น้อยใหญ่ไร น้อยใหญ่ไรปาดบ่ขาดเลยบ่เดียวก็ได้ พัดที่เธอ โอ้น้องมันเอียงทางที่ไป ฟังแต่เสียงแล้วครับ น้องนั่งดินงามงามครับอ่อนๆเราอย่าปาดเอาเลิกๆเลยครับเพราะว่ามันอ่อนดี โอ้โหนอนนี่ครับ เห็นแตะปลายเนาะครับเนาะเนาะ อ่อนอ่อนขนาดเลยครับ
ครับ
อืมนอนยังดีครับนอน บังกอ มันบังกอโอ้นะครับ
<laughs> ครับ
งามๆเลย
บางกอพี่น้องไทบ้านเพิ่นเลยบ่เห็นเนาะ
ครับมันบังไปพอดีครับไปเห็นบ้าเบี้ยว
<laughs> ครับ บางไปถามบ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับ พี่น้องมันจ้องมาให้โยน
<laughs>
งามๆกันเลย งามขนาดเลยครับ เดี๋ยวทมดินในห้องนะครับเนาะให้มันขึ้น พี่น้องมันก็หัวตะหาไปได้นะครับให้หันทำไมไม่ไม่เนี่ย <laughs> มันจงไว้เห็นบ่าวเบี้ยวป่ะ <laughs> งามเห็ดน้ำนี่ก็ได้ วันนี้ก็มาหาหน่อไม้เนาะครับ เห็ดปวก เห็ดปวกออกยังหมด <laughs> คักนะครับเนาะมันออกยังบ่หลาย ตรงนี้เขาก็
ฝน ฝนบ่ค่อยตกครับบ่าวเบี้ยว
ครับ มันฝนเลงๆเนาะดินซุ่มๆเพื่อสิออกนะครับ
ฝนอยากแรงนะ ครับ
เดี๋ยวเห็ดปวกออกไปหลายเดี๋ยวบ่าวเบี้ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งไหมเนาะครับเนาะ โอ้ย ขานี่ใส่ละเหงื่อออกหายใจบ่อิ่ม อืมมาแล้วบิดไง งาม โอ้นอนนี่ งามกว่าดอกครับ นอน นอนข้างกันน้อย อืม นอนนี่บ่ค่อยงามครับเอาไปก่อน ไปก่อนเนาะ นอนนี่กลางกอมตัวนี้ สองหน่อ
สองหน่อบ่บ่าวเบี้ยว
ครับ สองหน่อมันเฮี้ยงกัน
<laughs>
มันอยู่กลางก่อนนะครับว่าปาดยากแน่หน่อยนี่
ครับ
นี่ ครับปุอยู่ครับ <laughs> งามๆโอ้ น้องนี่ ใบไผ่ปก สีอ่อนหนังเนาะ ดินซุ่มดีอยู่ครับน้องใหม่กันสิอ่อนดีอยู่ครับช่วงนี้ ตัดตามลายเพิ่น ลายเพิ่นเข้าไปแนวกัน นี่ครับ บู๊ยงามขนาดเลย
<laughs> จุกุเลย
จุกุเลยครับ
ครับ
งามเลยมางามเลย ก่อนนี้ มานั่งดินตัวนึง มีก้อนหินกับผม อ่อนๆเนี่ยงามดิน อืม นี่ครับ
<laughs>
งามขนาดเลย คุณนะครับ จุกุเลย ไปครับ
เสียงหักโปะเลยบ่าวเบี้ยว
นอนยาวเนาะ สองหน่อครับ เป็นยาวละ เขาก็จะได้บ้องพร้อมๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวครับ โอ้โหนอน ฮัดละครับน้องใหญ่ครับแค่นี้
<laughs>
กลางกอ
โอ้เพิ่นเกิดอยู่กลางกอเนาะบ่าวเบี้ยวเนาะเพิ่นเลยเป็นได้เหลือ
ครับ กลางกอครับน้องใหญ่ครับ ปล่อยผาดไปเลยครับนอนนี่
ขึ้นยาวแล้วเนาะ
อืมครับมาไปออกมาดูครับ นี่ครับ พี่น้องมัน บ่เห็นบ่มันมีกลางกอแล้วเนาะ นี่ครับโอ้โหนอนนี่ครับผม
<laughs>
เงาใหญ่
ครับต้องไปเผาสุกเนาะบ่าวเบี้ยว
ครับผม อ่อน นี่ครับ งามเลยเนาะนี่เลย ผมนะครับ โอ้นอนนางโต้ครับงาม ครับ มาครับโอ้พี่น้องเห็นน้ำบ้าเบี้ยวบ่เนาะมึงนอนนี่ครับ เอาง่ายๆผมครับยืนแปลน โอ้ตรงนี้ต้นแก่นนะครับช่วงนี้มันได้ เสียงว่าดินไม่ค่อยปันใดในช่วงนี้ได้ช่วงนี้นะครับ งามนี่ครับนอนนี่
ครับลำมันใหญ่เนาะ
อ่าติดเถอะครับผม ไปครับ ครับ
ตัดออกต้นอ่อน
อืมน้องเตางาม อ่อนเลย ครับ ครับ ปาดมานี่ พันสักยังมาพอครับ
<laughs> ลำมันใหญ่ให้นอใหญ่เนาะบ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับ พันสักกับบ่าวเบี้ยวหาใส่กันเนาะครับพันสักเพิ่นก็หาไปน้ำปาดไปน้ำ
นั่น
โอ้ย งามเลยอ่อน นี่ครับ นอนไหนบ่ครับ นอนไหนอีกครับ นอนนังเตาใหญ่
<laughs>
บ้านขาด บ่าวเบี้ยวเอาหน่อไม้จำไรเอากลับไปแม่ว่าโอ้บ่าวเบี้ยวคือปาดเอาจำแท้
<laughs> ปาดได้เลิกบ่บ่าวเบี้ยว
ครับเบี้ยวปาดได้เลยครับ ปาดไปสักก้อนเนาะครับเนาะมันบางอย่างมันต้มแล้วก็อ่อน หน่อไม้ส้มน้ำนะครับ อืมมานั่งอยู่อ่อนๆเลย นะครับ ไปครับ อืมอันนี้ขึ้นสูงแน่แล้วครับ ใหญ่งามอยู่ ครับ งามเลย อ๋อนอนนี่ งามครับ งามนี่นะครับ
ครับ
นี่เป็นนออวบ ครับ น้ำมันนังดิน น้ำดินอ่อน นอนง่ายครับคุณครับ ขาวจุนพูนเลย งาม นี่ครับนอนหนึ่งโอ้โห บังนอนหนึ่งเนาะ ข้างงานนี่ตัว ก่อนอีกสองนอครับงาม นอนนั่งดิ โอ้ งาม โอ้ครับนอนโยงเฮียงกัน ครับ กับทางมีดนะครับเนาะ โอ้ยงามขนาดเลยเป็นตะไคร้
โอ้ได้หลายแท้บ่าวเบี้ยว
โอ้ ครับ ครับเดี๋ยวหอนมาใหม่เหมือนกันนะครับ
<laughs> ครับ
ครับอะไรพี่น้องเป็นมาสอบแล้วหาหน่อไม้ยังไงกัน โอ้นะครับ หามาพี่น้องขนาดว่าพี่น้องมันมาหาก้อนนั่น บ้าเบียวแล้วนั่นนะครับมื้อนี้ก็ได้ อันนี้มาเก็บอัน แบบมาหานั่นที่หลังเพิ่นนะครับ
ตามหลังเพิ่นเนาะ ตามหลังเพิ่น
พอได้อยู่ครับ เต็มกระสอบนี่ก็น้องงามครับน้องนางดิน พี่น้องเพิ่นเอาต้นน้อยใหญ่หมดนะครับไป <laughs> แต่ว่าแบบว่าน้อยใหญ่กันครับแต่เป็นน้อยนางดินนะครับเนาะ พี่น้องเพิ่นจะเอาต้นน้อยแบบใหญ่ๆน้อยตั้งๆนะครับน้อยที่เพิ่นขึ้นสูงๆแน่ หาหน่อไม้หน่อยก่อนนะครับ มื้อนี้ก็หาอ้อมดอนแล้วล่ะครับกับพันซักกันเลย ก็สิเลาะอีกน้อยแล้วก็สิ พอแล้วล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้เอาครับ เป็นแต่เฮ็ดอัน พวกออกเฮ็ดพวกออกย้ำไปเลาะกับบ่พอ ปานใดครับบ่ค่อยได้ปานใด ยังบ่ฮอดอันมือเพิ่นบ่เนี่ยเฮ็ดปวกก็ได้ กับพันซักก็ไป หาเลาะให้พี่น้องแล้วครับไปหาเลาะหาเฮ็ดปวกกัน ได้ดอนละหน่อยครับช่วงนี้ ยังบ่ฮอดมือมันออกนะครับให้มันฮอดมือมันออกก็สิ พอหลายเดี๋ยวครับมันเอานะ ฝนก็ตก ตกบ่ตกนั่นนะครับตก ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงเลยครับฝนก็ได้ ฝนบ่ค่อยดีปานใด แต่หน่อไม้มันก็ซุ่มอยู่ครับ มานั่งดินเนาะครับเนาะงามๆ เต็มกระสอบพอดีครับ หาหนอกจักหน่อยก่อน หนักหนักหน่อไม้อันเพิ่นอวบเพิ่น อวบเพิ่น อืมมาเดียวก็ได้ เหงื่อสัตว์ออกมาสั่น ที่ในป่าหน่อไม้เพิ่นเอานะครับเนาะอากาศบ่ได้ นั่นปานใด แต่ก็ไคหรอกครับมันบ่ค่อยเห็นร้อนแต่ว่ามันเอาซิ ช่วง นี้ก็ฝนกับพอ ตกแน่ตกฝนก็บ่ได้ตก นั่นแหละครับฝนบ่แรง เดี๋ยวก็ไปเอาหอนหน่อไม้จักหน่อยก่อนนะครับ เต็มกระสอบแล้ว อ่าพี่น้องนี่แหละครับฮ้อนแล้วก็ได้สอบหนึ่งพอดีเนาะครับมื้อนี้ก็ได้ หาอ้อมดอนแล้วก็พานสักครับมา
ครับ
มาลุ้นข้าเจ้าครับ แต่ว่าก็ได้ผลนะครับ สอบใหญ่เติบเยอะ <laughs> เอาละครับพี่น้องวันนี้ก็พานสักก็สิเมื่อแล้วครับ หาอ้อมดอนแล้วเนาะครับ ยังไงบ่าวเบี้ยวกับพานสักก็สิฝากพี่น้องไว้นำเนี่ยนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องไว้นำเนี่ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับพานสักกันลาไปน้องสิ่งนี้เนาะครับสวัสดีครับ
บ่าวพันศักดิ์สวัสดีครับ
โอ้